บวันนี้จะพาทุกท่านนะครับทำการสลับข้อมูลนะครับจากคอลัมน์เป็น row ในโปรแกรม Excel นะครับ หรือว่าจาก row เป็นคอลัมน์นะครับ จากแนวนอนเป็นแนวตั้งนั่นเองนะครับ บางทีเรามีข้อมูลนะครับ แนวนอนแล้วเราอยากจะให้ข้อมูลของเราเนี่ยไปอยู่เป็นแนวตั้งนะครับ มาดูวิธีกันเลยนะครับ เปิด Excel มานะครับที่เรามีข้อมูลอยู่นะครับทีนี้เรามีข้อมูลเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ เป็น row เนาะเป็นแถวนะครับ เราจะทำเป็นแนวตั้งหรือว่าคอลัมน์ตัวนี้เนาะ วิธีทำนะครับ เราก็ทำการเลือกข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ อ่าเลือกเสร็จแล้วนะครับทำการคัดลอกนะครับคลิกขวาแล้วก็คัดลอกนะครับ จากนั้นนะครับมาวางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ คลิกหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวา แล้วก็ตัวเลือกการวางนะครับ ให้เลือกเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ สลับเปลี่ยนแถวกับคอลัมน์นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับอ่าเราก็จะได้ข้อมูลนะครับ ที่เป็นคอลัมน์มาแบบนี้นะครับ อ่านะครับ เราไม่เอาข้อมูลตัวนี้เราก็ลบทิ้งตรงนี้เลยนะครับ คลิกขวาลบเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้ข้อมูลนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ จากแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ จะนำหาเทคนิค ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์มาฝากทุกท่าน ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ